คลิปนี้ก็มาพบกับ ppfamily นะครับวันนี้ผมจะมาสาธิตในการ ติดเหล็กชิดเท้านะครับติดยังไงให้ถูกวิธีและถูกต้องนะครับ เหล็กชิดเท้าก็จะมีด้วยกันทั้งหมด3แบบนะครับ3แบบแบบสี่เหลี่ยมสแตนเลส แบบวงรี สีขาวนะครับแล้วก็สีดำรมดำนะครับ นี่ครับ รองเท้าที่ผมจะติดก็จะเป็นรองเท้าคอมแบทนะครับ นี่คอมแบท โอเคติดยังไงให้ถูกต้องถูกวิธี เดี๋ยวผมจะมาสาธิต ที่ติดที่ใช้งานกันเยอะจะเป็นรมดำนะครับนี่ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมแกะดูเลยครับ นี่นะครับ เหล็กชิดเท้า นี่ก่อนอื่นเราต้องสังเกตนะครับ สังเกตมัน นี่ครับ ตัวนี้จะปลายแหลม ปลายแหลมนะครับ เสร็จตัวนี้จะเป็นวงรีนะครับ นี่จะมีส่วนเขาส่วนโค้งมากกว่านะครับ ตัวนี้เราจะติด ด้านหลังส้นนะครับ เสร็จตัวนี้จะเป็นข้างเท้าด้านใน นะครับก็คือในส่วนนี้นะครับเอานะครับ ตัวนี้รองเท้าข้างซ้ายนะครับนี่ ครับ นี่ ติดต่ำไปก็ไม่ได้นะครับ เวลาพื้นมันสึก ตัวเนี้ย จะสีกับพื้นนะครับเราก็ต้องกะให้พอดีนะครับนี่ center ให้พอดีนะครับนี่ประมาณนี้ก็ได้ แล้วแต่ชอบนะครับ ต่อไปการจัดระเบียบจัดวางเหล็กชิดเท้า นี่ นะครับ นี่วางยังไง หลังไปก็ไม่ดี หน้าไปก็ เห็นช่องเห็นไหมครับ ทำไงก็ปรับหาครับเลื่อนมา เนี่ย นี่ครับ นี่เป็นไง center ก็อยู่ประมาณนี้นะครับพอดีนี่ครับ นี่ครับนี่ประมาณนี้นะครับ ผมสาธิตการใส่นะครับ ใส่ก็ วางลงไป นะครับ น็อตมา แต่ผมขออนุญาตใช้สว่าน มือครับไวกว่า ขันเข้าไป ครับนี่ครับ พอประมาณนะครับ พออยู่มือนะครับนี่ ก็จะได้ในลักษณะนี้นะครับแล้ว ข้างเท้าด้านในนะครับ ด้านนอก ก็เหมือนเดิมครับเล็ง center ให้เข้ากึ่งกลางพอดีนะครับ ไม่ใช่อยู่บนไปหรือ อยู่ข้างล่างไปมันก็จะไม่สวยนะครับนี่ ผมใส่ต่อ นี่นะครับ เรียบร้อยครับ สวยเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ข้างขวาก็ทำเหมือนกันนะครับ เหมือนกันนะครับ นี่แต่ติดกลับด้านนะครับกลับด้านมันก็ไม่แมทกันนะครับนี่นะครับ ก็เหมือนเดิม วาง ก็หา center นะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับนี่ครับ ครับมา เหมือนเดิมครับง่ายๆครับ แล้วครับ เป็นไงครับ นะครับ สวยๆครับ ครับ ดูแล้วชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่ใน คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ